ปี สองพันยี่สิบ อาจจะไม่ใช่ปีที่ดีเท่าไหร่นักในหลาย ๆ เรื่อง แต่สิ่งหนึ่งที่น่าดีใจและน่าประทับใจที่สุด คงเป็นการที่ Oh My Girl ก้าวขึ้นมากลายเป็นวงที่มีชื่อเสียงที่สุดของวงการ KPOP ปีนี้ และในตอนนี้เราจะมาย้อนดูเส้นทางว่ากว่าที่พวกเธอจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง ถ้าจะกล่าวถึงครั้งแรกที่ผู้คนได้เห็นสมาชิก Oh My Girl ก่อนเดบิวต์แล้วล่ะก็ต้องย้อนไปไกลถึงปี สองพันหก กับรายการประกวดร้องเพลง National Singing Contest ของช่อง เค บี เอส ที่ฮยอนซึงฮีได้เข้าแข่งขันและคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศมาได้ ต่อมาซึงฮีก็ปรากฏตัวอีกครั้งในรายการ Star King และ Super Star K ซีซั่นสอง ของช่อง Mnet โดยในรายการออดิชั่นนี้ ซึงฮีได้โชว์พลังเสียงและสร้างความประทับใจให้กับแฟนรายการได้อยู่ไม่น้อย แม้ว่าเธอจะโดนคอมเมนต์วิจารณ์ในเรื่องของหน้าตาอยู่บ้างก็ตาม แต่เธอก็แสดงให้เห็นว่าฝีมือของเธอเหมาะสมแล้วที่จะเป็นศิลปินที่ได้เฉิดฉายบนเวที หลังจากที่ไม่ผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย ซึงฮีก็ยังโผล่หน้ามาให้เห็นประปราย ก่อนที่จะได้เห็นเธอแบบจริงๆจังๆอีกครั้งในปี สองพันสิบห้า ค่าย WM Entertainment ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันแปด ถือเป็นค่ายที่เรียกได้ว่าใหม่พอสมควรในยุคนั้น มีวงไอดอลเพียงวงเดียวคือวงบอยกรุ๊ป B วัน เอ โฟร์ ที่เดบิวต์ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่ง B วัน เอ โฟร์ สามารถสร้างชื่อเสียงได้ทั้งในระดับวงและสมาชิกรายคน รวมถึงมีผลงานเพลงเป็นที่รู้จักทั่วไปในระดับหนึ่ง ทำให้เรียกได้ว่าเป็นวงที่สร้างค่าย หลังจาก B วัน เอ โฟร์ เดบิวต์ได้เกือบครบ สี่ ปี ต่อมาในปี สองพันสิบห้า ดับเบิลยู เอ็น จึงได้ประกาศเดบิวต์วงเกิร์ลกรุ๊ปแรกของค่ายนามว่า Oh My Girl ขึ้นมา และได้ทำการเปิดตัวสมาชิกทั้ง แปด คนได้แก่ ฮโยจอง จินอี มีมี่ ยูอาร์ ซึงฮี จีโฮ บินนี่ และอาริน โดยเดบิวต์ด้วยมินิอัลบั้มเดียวกับชื่อวงด้วยเพลงไตเติล Cupid แม้ว่าจะเป็นวงที่เพิ่งเดบิวต์ใหม่ แต่ Oh My Girl ก็สามารถทำยอดอัลบั้มได้ไปถึงหมื่นชุด ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมากๆจากวงที่ค่ายไม่ใหญ่นัก จึงทำให้ Oh My Girl กลายเป็นวงน้องใหม่ที่น่าจับตามองในปี สองพันสิบห้า ไปพร้อมๆกับวงอย่าง Twice Lovelyz ซี แอล ซี และยอจาชิงกูเลยทีเดียว แต่ปี สองพันสิบห้า ของ Oh My Girl ยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้ ในช่วงปลายปี พวกเธอได้มีคัมแบ็กครั้งแรกของวงกับเพลง Closer
Closer 내 맘 한 뼘 closer to you. 하늘을 스치는
Closer ต่อกระแสในประเทศของ Oh My Girl ได้เป็นอย่างดี นี่ยังเป็นยุคบุกเบิกคอนเซปต์เทพนิยายชวนฝันของวง ที่ทำให้แฟนทั้งเกาหลีและอินเตอร์สนใจวงมากขึ้น และในช่วงนี้เองที่จินอี ได้ออกมายอมรับผ่านบทสัมภาษณ์หนึ่งระหว่างการเตรียมคัมแบ็กว่าเธอถูกวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคอะนอเร็กเซีย หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าโรคกลัวน้ำหนักขึ้น เพราะต้องการ diet เพื่อให้ภาพลักษณ์ในการคัมแบ็กเพลง Closer ออกมาดูดี ซึ่งเมื่อทางค่ายทราบถึงอาการโรคดังกล่าว ก็ได้สั่งให้จินอีหยุด diet ทันที และวางแผนจัดมื้ออาหารที่ดีต่อสุขภาพให้ หลังจากนั้นจินอียังต้องประคับประคองอาการของโรคมาเรื่อยๆ เข้าสู่ปี สองพันสิบหก ในช่วงกลางเดือนมีนาคม ทางค่ายประกาศว่า Oh My Girl จะกลับมาอีกครั้งด้วยมินิอัลบั้มที่ สาม ซึ่งครั้งนี้สร้างความพิเศษด้วยการปล่อย Pre-release เพลง Step by Step ซึ่งเป็นเพลงที่แต่งโดยจองจินยอง หัวหน้าวง B วัน เอ โฟร์ ที่ขณะนั้นกำลังมีชื่อเสียงจากการโปรดิวซ์เพลง Girl Group ให้กับรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง และในวันถัดมาจึงประกาศชื่อมินิอัลบั้ม Pink Ocean และรายชื่อเพลงในอัลบั้มที่รวมไปถึงเพลง title ในอัลบั้มที่ชื่อว่า Liar Liar อันมีจุดเด่นเป็น เอ็ม วี สีสันสไตล์ลูกกวาด และการแสดงบน stage รายการเพลงต่างๆ รวมไปถึง เอ็ม วี เวอร์ชันสอง ที่โชว์ให้เห็นท่าเต้นสับตำแหน่งอันเป็นเอกลักษณ์ด้วยรองเท้าสเก็ตปลอมแสนเตะตา แต่ความพิเศษของคัมแบ็กนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะในงาน showcase มินิอัลบั้มวันที่ สิบแปด มีนาคม มีเซอร์ไพรส์ประกาศชื่อแฟนคลับวงอย่างเป็นทางการในนาม Miracle พร้อมด้วยการแสดงเพลง บี หก หนึ่ง สอง ที่เปรียบเสมือน fan song เพลงแรกของวงอีกด้วย ปี สองพันสิบหก ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปล่อยอัลบั้ม Repackage Windy Day ที่ทำยอดขายทะลุ สองหมื่น ชุดได้เป็นครั้งแรก และการปล่อยอัลบั้มฤดูร้อนครั้งแรกในชื่อ Summer Special Album Listen to My Word ซึ่งเป็นอัลบั้มที่ประกอบไปด้วยเพลงรีเมคทั้งอัลบั้ม ทั้ง สาม อัลบั้มในปีนี้ได้โชว์ให้เห็นถึงการเติบโตของ Oh My Girl และการมุ่งมั่นตั้งใจทำงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเดินสายโปรโมทเพลงและการออกรายการต่างๆ รวมไปถึงได้จัดโซโล่คอนเสิร์ตครั้งแรกของวงในชื่อ Summer Fairy Tale เมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่ขายบัตรหมดหลังจากจำหน่ายเพียง สาม นาทีเท่านั้น แม้ว่าความจุคอนเสิร์ตจะไม่ได้อยู่ในระดับใหญ่ แต่ก็ยังถือว่าขายหมดได้เร็วมาก ทว่าต่อมาในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ค่ายก็ได้ออกมาประกาศพักงานจินอี เนื่องจากสาเหตุทางสุขภาพที่เธอประสบมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นั่นเอง โดยหลังจากนั้นสมาชิกอีก เจ็ด คนก็ได้ทำการโปรโมทคัมแบ็กต่อจนจบด้วยดี ในช่วงปลายปี Oh My Girl ได้มีโอกาสได้ไปโปรโมทที่ไต้หวัน และได้แสดงเพลง Lie and Lie เวอร์ชันภาษาจีน ซึ่งเป็นหนึ่งในแทร็กที่เพิ่มเข้ามาในอัลบั้ม Repackage Windy Day นั่นเอง และในปี สองพันสิบเจ็ด Oh My Girl ก็มีกิจกรรมเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นกับมินิอัลบั้มที่ สี่ Coloring Book โดยเป็นครั้งแรกที่วงต้องโปรโมทโดยไม่มีจินอีเข้าร่วม ในปีนี้ Oh My Girl เริ่มแนะนำตัวกับตลาดญี่ปุ่นด้วยการจัดแฟนมีตติ้งในเดือนกรกฎาคม และหลังจากที่จินอีพักการทำงานเพื่อรักษาตัวมาหนึ่งปีเต็ม ปลายเดือนตุลาคม WM Entertainment ก็ได้ออกมาแถลงการถึงการยุติสัญญากับจินอีอย่างเป็นทางการ Oh My Girl จึงกลายเป็นวงสมาชิกเจ็ดคนนับแต่นั้นมา ซึ่งในขณะเดียวกันณเวลานั้น ทางจินอีก็ได้ออกจดหมายลายมือเขียนถึงการตัดสินใจออกจากวงและค่าย ที่สอดแทรกข้อความสนับสนุนวงและ member ทุกคน รวมถึงได้บอกอีกว่าตนเองจะคอยเชียร์วงต่อไป และจะกลับไปใช้ชีวิตในฐานะชินฮเยจินพร้อมกับเส้นทางความฝันใหม่
나의 비밀 정원
แต่ฟ้าย่อมมาหลังฝน ในปี สองพันสิบแปด นับเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เริ่มปีด้วยคัมแบ็ก Secret Garden มินิอัลบั้มชุดนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ทำยอดขายไปได้กว่า สามหมื่นห้าพัน ชุด รวมไปถึงเพลงนี้ยังไต่ไปถึงเรียลไทม์อันดับสองของชาร์ตเมลอน ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับวง และหลังจากพยายามมานานถึงเกือบ สาม ปีหรือ หนึ่งพันเก้า วัน Secret Garden ก็กลายเป็นเพลงที่ทำให้พวกเธอชนะถ้วยรายการเพลงเป็นครั้งแรกอีกด้วย เรียกได้ว่าเพลงนี้คือเพลงที่เปลี่ยนชีวิตของ Oh My Girl
소중한 혼자만의 장소가 있어.
และฟื้นคืนชีพกระแสจากตอนปี สองพันสิบหก ให้กลายเป็นวงที่น่าจับตามองอีกวงหนึ่งในวงการทันทีเลยทีเดียว และในระหว่างการโปรโมทอัลบั้มนี้ ก็มีการจัดมินิคอนเสิร์ตทุกวันจันทร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ รวมทั้งสิ้น หก ครั้ง ในปี สองพันสิบแปด นี้ Oh My Girl ยังได้มี sub-unit เป็นครั้งแรก อย่าง Oh My Girl Bahana ที่ประกอบไปด้วยสมาชิกวง สาม คนคือ ฮโยจอง บินนี่ และอาริน ต่อมา Oh My Girl ได้เซ็นสัญญาเพื่อเดบิวต์ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยเริ่มกิจกรรมโปรโมทที่ญี่ปุ่นด้วยการปล่อยอัลบั้ม Banana Energy Monkey ของ sub-unit Bahana ในเวอร์ชันญี่ปุ่น และคัมแบ็กเกาหลีครั้งกับเพลง Remember Me ที่ยังคงกระแสได้ดีต่อเนื่อง ในปีนี้ Oh My Girl ยังได้บินไปจัดแฟนมีตในประเทศอื่นๆทั้งสิงคโปร์และไต้หวันฮ่องกง มีการประกาศแท่งไฟและสี Official ของวง รวมถึงมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่สองอย่าง Fall Fairy Tales อีกด้วย ปี สองพันสิบแปด นับเป็นปีที่ยอดเยี่ยมของพวกเธออย่างแท้จริง แต่พวกเธอคงยังไม่รู้ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งกำลังรอพวกเธออยู่ในปีถัดไป
소중한 혼자만의 장소가 있어. 아직은 별거 아닌 풍경이지만 조금만 기다리면.